น่ารัก ชื่อตอมแมลงวัน โลกมันพลิกพัน แมลงวันถูกตอม
เธอคือเจ้าของฉายานางเอกเขี้ยวเสน่ห์จากบทอังสุมาลินละครโทรทัศน์ช่อง 9 นักพากย์การ์ตูนรุ่นบุกเบิกผู้ให้เสียงโนบิตะและมีผลงานการพากย์มาแล้วกว่า 100 เรื่องเริ่มทำงานตั้งแต่ยังเป็นช่อง 4 บางขุนพรหมจนเปลี่ยนเป็นบริษัทอสมทจำกัดมหาชน นอกจากนี้ยังมีผลงานภาพยนตร์ความจำสั้นแต่รักชั้นยาวที่กวาดรางวัลมามากมาย ติดตามกับศันสนีย์ วัฒนานุกูลนักพากย์การ์ตูนและอดีตนางเอกละครโทรทัศน์ช่อง 9
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่นิด
สวัสดีค่ะ
พี่นิด
คุณป้ามาแล้วค่ะ
ผมขออนุญาตเรียกพี่นิด
ไม่เรียกคุณยายซะเลยแล้วคะ
ไม่เรียกตามป้าสมพิษ ในเรื่องความจำสั้น
อ๋อ ค่ะ
นะฮะป้าสมพิษนี่นะฮะนี่ท่านผู้ชมฮะนี่ก็คือโอ้โหนางเอกเขี้ยวเสน่ห์จริงๆนะ
ตำนานของอสมทเลย
ตำนานนะฮะแสดงอะไรที่เป็นที่
ค่ะ บอกว่าตำนานนี่รู้สึก
มันฟังดูแก่กว่า
ฟัง
ดูมีคุณค่าดูมี
ความเป็นจริงไหม
อ๋อค่ะ
คุณค่าดูมีคุณค่า
ความจริงมีอีกหลายท่านนะที่เป็นตำนานนะ
ใช่
มีคุณอารีนักดนตรีใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
คุณสวลีใช่ไหมฮะ คุณสวลีปากาพันธ์ใช่ไหมฮะไม่ใช่ใช่ไหมเหรอไม่ได้ที่นี่ใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ได้เป็น พนักงานบริษัทไม่ใช่ค่ะ
อืม
เป็นแต่เล่นละครคุณสวลีภกาพันธ์นี่เป็นนางเอกบ้านไทรทองของช่องสี่บางขุนพรหมในคนแรกเลย
อ๋อ
คนแรกเลยฮะ
คนแรกเลยค่ะคู่กับคุณฉลองสิมเสถียร
อ๋อ โอ้โห พี่นิดก็บ้านทรายทองนี่ใช่ไหม
บ้านไทรทองแต่เป็น
พจมาน
คนที่สาม
คู่กับใครตอนนั้น
คู่กับคุณสมภพ
คุณสมภพ
เบญจาธิกุล
โอ้ เลยฮะ
โอ้
โอ้โหคุณสมภพเบญจาธิกุลเลยฮะ
ค่ะ
แต่ว่าเล่นคู่กรรมก่อนป่ะฮะหรือว่าเล่นบ้านทรายทองก่อน
บ้านทรายทองก่อนค่ะ
เลยฮะโอ้โหจำปีพศได้ไหม
ค่ะ ประมาณ 2519 20 อะไรประมาณนั้นนะคะ
ยังไม่มีอสมทนะตอนนั้นยังเลยนะฮะ
ยังค่ะ ค่ะตอนนั้นยังเป็นบริษัทไทยโทรทัศน์อยู่
ตอนนั้นเป็น อยู่ที่
ตอน บ้านทรายทองกับคู่กรรมนี่อยู่ย้ายมาอยู่ที่บางลำพู
อ๋อ
ค่ะ
ตรงพื้นที่ตรงแบงค์ชาติปัจจุบันเนี่ยใช่ไหมฮะใช่ป่ะ
ตรงที่เป็น อันนั้นแบบบางขุนพรหม
บางขุน
อืม
บางขุนพรหม
อุ้ยอ๋อนี่บางลำพูใช่งง
บางลำพูนี่จะเป็นแบบเหมือนโรงเก็บของอะค่ะอยู่ตรงทางที่จะไป
อ๋อ
ป้อมพระสุเมรุ
อืม
บางขุนพรหมก่อนแล้วก็มาบางลำพู
มาบางลำพูแล้วถึงจะย้ายมาอยู่อโศก
โอ
อ๋อ
้ เป็นอสมทเนี่ย2520นี่อะไรฮะ
ค่ะ
2494
2494
อันนี้ไม่เกี่ยวใช่ไหม
อันนี้เริ่มตั้งบริษัทไทยโทรทัศน์
อ๋ออันนี้แหมเอาภาพมาซะเก่าเลยฮะ ตกใจว่าพี่นิกกูเล่นโอ้โหตั้งแต่2494เลยเหรอ โอ้โห
อันนี้คือจุดกำเนิดของอสมทเลยในยุคนู้นเลย
ค่ะนี่คือจุดกำเนิดของอสมทคือเป็นบริษัทไทยโทรทัศน์มาก่อน
โอ้โหนี่เล่นเป็นเล่นอังสุมาลินนั้นตอนนั้นใครเป็นโกโบริฮะ
คุณนิรุตศิริจันยา
โอ้โห
โอ้โหแต่ละคนแต่ละคนเนาะ
แต่ละ คือไม่น่าเชื่อว่าพระเอกแต่ละคนนี่สูงสูงตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
แล้วพี่แบบนะ
ค่ะ ค่ะ
โอ้โหคุณสมภพนี่ก็พอนะ
ค่ะตัวใหญ่สูงใหญ่
รูปร่างบึกบึนมากอะ
โอ้โห
แต่อีกงานหนึ่งที่ผมอะผมทันรุ่นนี้
คือ
คือเสียงโนบิตะ
อ๋อ
โตมากับโนบิตะเลยอะผมอะ
โทษนะท่านผู้ชมฮะภาพนี้เป็นภาพที่วางอะไรแผ่นศิลาฤกษ์นะฮะ
วางค่ะวางศิลาฤกษ์ที่บางขุนพรหม
วางแผ่นศิลาฤกษ์นี่ก็
นี่โน
นี่ค่ะโน
โนบิตะ
บิตะ
บิตะ
นี่เป็นการพากย์สร้างชื่อให้กับนะ
ใช่ค่ะ
นี่เสียงนี้ฟังนะท่านผู้ชมฮะ
เป็นการ
พูดจาไม่ดีแบบนั้นกับแม่ได้ยังไงกัน
อืม
อย่าเอาเบาะรองนั่งมาลองหัวแบบนั้นได้ไหม
ครับครับ
ครับครั้งเดียวก็พอ
โอ้ทำไมแม่ต้องดุผมทุกวันเลยล่ะครับ
ถ้าไม่อยากให้ถูกดุแล้วก็หัดตั้งใจเรียนซะบ้างสิ
โนบิตะนี่พี่พากย์ตั้งแต่ปีไหนอะพี่นานนานแค่ไหนครับ
โอ้ยนานมากประมาณ 2525 แล้วมั้งคะ
โอ้โห 2500
ถ้าจำไม่ผิดนะ
ต่อเนื่องกันนานไหมครับ
ต่อเนื่องกันมาปัจจุบันนี้ก็ยังฉายอยู่นะคะค่ะ
เป็นละครเอ้ยเป็นการ์ตูนที่ไม่มีวันตายอะ
เป็นการ์ตูนที่แบบ อมตะจริงๆค่ะ
อมตะมาก
ทำไมพี่นิดเล่นละครอยู่ดีๆเนี่ยฮะแล้วก็มาพากย์ได้
คือตอนนั้นเนี่ย คุณประมุตสุตบุตรที่เป็นผู้อำนวยการนะคะอดีตผอ.เนี่ยท่านก็
ฮะ อดีตผอ. ฮะ
สนใจการ์ตูนญี่ปุ่นตอนนั้น
อืม
อืม
การ์ตูนญี่ปุ่นยังไม่มีเลยนะคะส่วนใหญ่ที่จะมาฉายนี่จะเป็นการ์ตูนมาจากฮอลลีวูดทั้งนั้นเลย
อืม
อืม
ท่านก็สนใจการ์ตูนญี่ปุ่นท่านก็ไปซื้อเรื่องนี้มา
เออ ครับ โดเรมอนแหละ
ไปโดเรมอนเลยค่ะไปซื้อโดเรมอนมาเลยเสร็จ
อืม
ตาถึงมากนะ
แล้วก็ มาฟอร์มทีมพากย์
อืม
ก็มีคุณฉันทนาธาราจันทร์นะคะก็มีพี่แล้วก็จะมีคุณนิรันดร์บุญยรัตพันธ์หรือน้าต่อย
อืม อ๋อน้าต่อย
น้า
อืม
ต่อยเซมเบ้แล้วก็อีกคนคือคุณเรวัตศิริศัพท์ซึ่งเสียชีวิตไปแล้ว
เซมเบ้
ครับ
อ๋อ
ฟอร์ม4คนเนี่ยขึ้นมาเป็นทีมช่องเก้าการ์ตูน
เออ
เพื่อ
เพื่อพากย์โดเรมอน
พากโดเรมอน อ๋อ ตอนนั้นพี่นิดเริ่มพากย์แล้วหรือยังครับหรือยังไม่เคยพากย์อะไรเลยมาก่อน
เคยพากย์มานิดหน่อยอะค่ะแต่ก็ไม่มากแต่มามีชื่อเสียงเอานี่ค่ะโดเรมอนเนี่ยแหละค่ะ
อ๋อ อืม
ก็คือไม่นี่เป็นการ์ตูนเรื่องแรกที่พี่พากย์เลยใช่ไหม
ไม่ใช่
อ๋อพี่พากย์การ์ตูนมาก่อน
พากย์มาก่อน
อ๋อแสดงว่าท่านผอ.ประมุตก็เลยเห็น
ค่ะ
อืม
และเสียงจะแบบ ใสๆนะ
ค่ะ
ใช่
เสียงใสๆเล็กๆนะ
แก้วเสียงแบบ ใสมากปิ๊งมาก
ใสจน
ถ้าเขามีประกันเสียงคงประกันแล้วล่ะ
ใสจนถึงตอนนี้ท่านผู้ชมฟังนะฮะใสจนถึงตอนนี้เนี่ยฮะโอ้โหไม่น่าเชื่อนะฮะพากย์มาเห็นบอสพากย์มาตั้งแต่ลูกพี่นิดเองยังเล็กเลย
ถูกต้องเลยค่ะ ยังแบบประมาณสัก3-4 ขวบเลยดูการ์ตูนโดเรมอนเนี่ย
จนโต
เออ
จนโตปัจจุบันนี้35แล้วยังดูอยู่เลย
เลย
โอ้โหนะ
ค่ะ
โดยมาโอ้โหแล้วเคยพาลูกเข้ามาใน ห้องพากย์ไหม
เคยค่ะเคยเขาก็จะมายืนดูอ้าปากน้ำลายไหลยืด
เลย เด็กคงงงนะเฮ้ยโอ้โหนี่โนบิตะเสียงแม่เราเอง
<laughs> ก็ แต่เขาก็ภูมิใจนะคะเขาก็จะบอกว่าพอใครพูดถึงโดเรมอนเนี่ยแม่เรา
อืม
โนบิตะเนี่ย
แล้วแบบนี้มันเปลี่ยนไม่ได้ด้วยเนี่ยใช่ไหมถ้าเป็นโนบิตะเสียงนี้แล้วเนี่ยยังไงมันเปลี่ยนไม่ได้ต้องเสียงนี้ฮะ
ใช่ เป็นเสียงอื่นไม่ได้คนดูไม่ยอมรับแล้ว
โอ้โหจนบัดนี้เลยนะฮะ
มันเป็นตำนานไปแล้วไงคะ
เออไม่
คือมันเป็นการ์ตูนที่ ดูได้ทุกเพศทุกวัย
อืมอืมใช่
พ่อดูกับลูกแม่ดูกับลูกก็ได้คือไม่มีพิษไม่มีภัยเพราะว่าจะเป็นการ์ตูนที่สอน
ฮะ
คือ
อืม
อาจจะเอาของวิเศษมาช่วยโนบิตะแต่สุดท้ายแล้วโนบิตะก็ตายด้วยไอ้ของวิเศษที่ทำร้ายตัวเองนั่นแหละ
อืม อืม พอนิสัยตัวเองถ้าไม่เปลี่ยนใช่ไหมฮะ
ค่ะ ก็ใช่ใช่
เออแต่การพากย์เนี่ยมันมีเคล็ดลับมันมีอะไรฮะที่พี่นิดพอจะบอกเผื่อเด็กๆรุ่นใหม่จะเข้ามาในวงการพากย์บ้าง
อย่างแรกเลยนะคะที่อยากถ้าอยากจะเป็นนักพากย์จริงๆอย่างแรกเลยขอให้พูดภาษาไทยให้ชัดเจนรอเรือลอลิงคำกล้ำต้อง
อันนี้นะ ฟังดูเหมือนง่ายนะ
ฟังดูเหมือนง่าย
เออ
ค่ะและอันที่สองก็คือประสาท
อืม
สัมผัส
อืม
ตาดู หูฟังปากพูด ในเวลาเดียวกัน
ตาดู
ซึ่งต้องมาพร้อมๆกัน
ต้องมาพร้อมๆกัน
อืมหูฟังนี่คือฟังทีมฟังคนอื่นด้วย
ก็ต้องเป็นคนว่า ฟังคนอื่นด้วยแล้วก็ฟังเสียงอย่างเงี้ยเป็นเสียงญี่ปุ่นเนี่ยค่ะเราก็ต้องฟังเสียงญี่ปุ่นในหูด้วยในขณะเดียวกันเราก็ต้องดูบทแล้วเราก็ต้องพูดปากหุบแล้วก็หุบปากเปิดแล้วก็เปิด
อ๋อ อ๋อเหรอโอ้โห โอ้โห
แล้วจังหวะของปากคูกับปากเปิดกับบทที่เรามีเนี่ยมันต้องใกล้ๆเคียงกันด้วย
ต้องใกล้เคียงกัน
ต้องเป๊ะมากด้วย
ใช่
อ๋อนี่ก็ปล่อยเสียงต้นฉบับญี่ปุ่นเข้ามาในหูเราเลยฮะโอ้โห
ใช่ค่ะ
นักพากย์นี่
อืมยากนะ
เวลาพากย์ถึงพากย์การ์ตูนสักเรื่องนึงเนี่ยตอนที่เราไปพากย์เนี่ยบทที่เราจะได้เนี่ยเราได้ก่อนล่วงหน้าไม่ไหมครับ
ไม่ได้ค่ะได้ในห้องพากย์
วินาทีนั้นเลยแล้วก็สดๆกันเลย
ค่ะ ค่ะก็ปัจจุบันนี้คือทำแบบนี้เพราะว่ามันเป็นเทป
โอ้โห
อืมอืม
ผิดเมื่อไหร่เราสามารถที่จะ
เทคได้
เทคใหม่ได้แต่เมื่อสมัยก่อนเนี่ยค่ะตอนประมาณ
อ๋อ
2525 ประมาณนั้นนะพากย์สดออกอากาศสดตอนที่ยังไม่มีโดเรมอนเนี่ยนะคะ
อืม อืม
ออกอากาศสด
ออกอากาศสดภาคสดเลยฮะ
พากย์สด
โอ้โห
แล้วเชื่อไหมว่าบางทีเนี่ยหนังกับบทมันคนละเรื่อง
ฮะ
<laughs>
ที่ on air อยู่กับบทที่
ทีนี้
เราได้คนละเรื่อง
on air กับคนละเรื่อง
แล้วทำไงครับพี่
เป็นไปได้บางทีงานมันรีบ
แล้วทำไงก็ต้องปิดบทไงคะปิดบทแล้วเราก็พากย์กันดูภาพแล้วเราก็พากย์กันไปตามนั้นน่ะ
โอ้โห
เอ อเอาสิ
คนดู
โอ้โห
พอจบแล้วคนดูก็โทรศัพท์มาบอกว่าพี่เมื่อกี้เนี่ยพวกพี่พากย์อะไรกันอ่ะฟังไม่รู้เรื่องแต่สนุกมาก <laughs> เพราะคนพากย์ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะใส่อะไรเข้าไป
โอ้โห นี่ไหวพริบล้วนๆ
ไหวพริบปฏิภาณ
โอ้ต้องตื่นตัวมากนะ
<laughs> ใช่ค่ะใช่แต่ว่าปัจจุบันนี้เป็นเทปผิดเมื่อไหร่เราก็เทคได้
60 ปีไทยโทรทัศน์เนี่ยพินิจย้อนกลับไปเนี่ย มันมักจะมีภาพอะไรที่เกิดขึ้น ในความทรงจำของเราฮะถ้าเกิดย้อนกลับไปที่จำได้
ที่จำได้แล้วก็ที่ประทับใจที่สุดเลยนะคะก็คือว่าตั้งแต่ตอนที่เข้ามาในวงการคือเข้ามาสมัครเป็นพนักงานบริษัทไทยโทรทัศน์เนี่ย
อืม
วิธีการที่ บริษัทดูแลลูกน้องเนี่ย
อืม
ก็จะเป็นแบบว่า ใครมีความสามารถตรงไหนก็จะส่งเสริมนะคะ
อืม
ก็จะดูทุกคนเนี่ยคือให้โอกาสทุกคนหมดเลย
เออ
แล้วก็อย่างพี่เนี่ยเข้ามาเนี่ยตอนแรกก็ไม่ได้คิดหรอกค่ะว่าจะออกมาหน้าจอ แต่ด้วยความที่ผู้ใหญ่ส่งเสริมก็คือว่าอยากจะให้เป็นผู้ประกาศ
อืม
การเป็นผู้ประกาศของบริษัทไทยโทรทัศน์แต่ก่อนเนี่ยไม่ใช่อยู่ดีๆก็โผล่หน้าจอออกมาเลยแล้วก็พูดได้เลยนะคะมีการฝึกอบรมเป็นเวลาประมาณ3 เดือน
โอ
โอ้
้
ทั้งภาษาไทย
อืม
อ่านเขียนให้ถูกต้องออกเสียงให้ถูกต้อง
อืมอืม
การแต่งกาย
อืม
นะคะที่จะเหมาะกับการที่จะออกโทรทัศน์หรือออกสังคมกิริยามารยาท
อืม
นะคะการรู้จักกาลเทศะ
อืม
อืม
อืมอันนี้คือหลังจอเนี่ยนะฮะที่พูดเนี่ยหลังจอเลยนะฮะ
ทุกอย่าง ห ลังจอค่ะแล้ว
นี่คือ
เออ
ฝึกก่อนหน้าจะขึ้นไปอ่านจริง
ฝึกก่อนหน้า ที่จะออกอากาศจริง
พี่เข้ามาสมัครเนี่ยและได้รับงานเนี่ยในตำแหน่งอะไร
ตำแหน่งพนักงานส่งเสริมรายการซึ่งสมัยก่อนเนี่ยจะมีโฆษณาแต่โฆษณาเนี่ยจะไม่เป็นเหมือนปัจจุบันเนี่ยก็จะเป็นภาพนิ่ง
อืมอืม อืม
แล้วก็จะมี คำพูดของคนเนี่ยบรรยายออกไปว่าเป็นอะไร
เราดูแลด้านนี้
ดูแลด้านนี้
ใช้เสียงไหมตอนนั้นต้องใช้เสียงไม่ได้ใช้เสียง
ตอนนั้นไม่ได้ใช้เสียงเขียนอย่างเดียว
อ๋อ
ค่ะ
อ๋อตอนที่เข้าช่อง9นะสมัยนั้นคือไม่ได้ทำงานเกี่ยวกับหน้าเอาช่อง4ไม่ได้ทำงานอะไรเกี่ยวข้องกับหน้าจอหรือว่าใช้เสียง
ช่องสี่ ไม่ได้เกี่ยวเลยไม่มีเลย
ไม่มีเลยแต่เข้ามาแล้วผู้ใหญ่เห็น
แต่เข้ามาแล้วผู้ใหญ่เห็นแล้วผู้ใหญ่ให้โอกาส
แล้วงานแรกที่สร้างชื่อคือผู้ประกาศข่าว
อ๋อ
ผู้ประกาศ ไม่ใช่ผู้ประกาศสถานีอะค่ะ
ไม่ใช่อ่านข่าวเลยฮะ
ไม่ใช่อ่านข่าวไม่ได้อ่านข่าว
อ๋อเข้ารายการงี้แหละฮะ
เข้ารายการ
โอ้โห
อ๋อ
ค่ะ
ผู้ประกาศเข้ารายการก่อน
เข้ารายการเนี่ยแต่ว่าอบรม3 เดือนนะคะกว่าจะได้ออกหน้าจอ
ผู้ประกาศเข้ารายการอบรม
เข้า
3
3 เดือน
รายการอบรม3
เดือน
โอ้ถ้าอ่านข่าวไม่อบรม3
เดือน
ปีนะ โอ้โหนี่แค่แบบมันสั้นๆนะ
ค่ะ
โอ
คื
้
อสมัยก่อนสดนี่คะออกไปเนี่ยผิดพลาดไม่ได้คือเขาเรียกว่าถ้าตายก็ตายกลางอากาศเลยถ้าออกไปครั้งแรกไม่ได้อัดเทป
โอ้ เออ ไม่ได้อัดเทปเลย ไม่มีโอ้โหนี่ฮะ
อันนี้คือภาพทรงจำในอดีต
คุณเยาวเรศ ใช่คุณเยาวเรศไหม
ไหนคะ
ไปแล้ว
ผ่านไปแล้ว
ไปแล้ว
ผ่านไปแล้วอยากให้พี่นิดมองถึงอนาคตของช่องของอสมทสักหน่อยว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยพี่นิดอยากจะเห็นหรือว่าอยากให้อสมทเดินไปในทางไหนยังไงบ้าง
ค่ะ
เอออนาคต
คือ ในความรู้สึกของพี่นะอสมทเนี่ยเดินมาถูกทางแล้ว
ครับ
อืม
คือว่าเราควรจะเป็นสถานีโทรทัศน์ทางเลือก
ครับ
ที่ไม่ได้มุ่งเน้นแต่ความบันเทิงอย่างเดียว
อืม อืม
เราให้ความรู้ให้มีสาระ
ครับ
นะคะในขณะเดียวกันการมีสาระมีความรู้เนี่ยมันอาจจะมีบันเทิงเกี่ยวข้องเข้ามา
อืม
ใช่ไหมคะซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่มีคุณค่ากับสังคม
อืม
สามารถที่จะ เข้าถึงทุกคนในบ้านได้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าเราอยากจะให้ประชาชนของเราเนี่ยมีความรู้
อืม อืม
ทัดเทียมกับประเทศอื่นๆเขาเนี่ยค่ะลักษณะของการเป็นโทรทัศน์แบบนี้มันจะช่วยได้เยอะเลย
อืม เปิดมาหาสังคมอุดมปัญญาที่นี่ได้
อืม
ใช่ค่ะ
คือไม่เน้น
อืม
ตัวเลขธุรกิจ
ไม่เน้นตัวเลขธุรกิจ
เออโหใช่เลย
แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยการเป็นบันเทิงเนี่ยมันก็ให้ความรู้ได้
เออเออ
ใช่ไหมคะหลายๆรายการที่ทางช่อง9ทาง Modernine ของเราเนี่ยทำอยู่เนี่ยก็เป็นรายการที่ให้ความรู้ทั้งนั้นเพราะฉะนั้น
อืม อืม
พี่คิดว่าเดินมาถูกทางเป็นทางเลือกดีกว่า
ไม่ใช่ว่ารายการให้ความรู้ต้องเป็นรายการแบบโอ้โห
อย่าขมอย่าง
ใช
ทางการ
เดีย่ว
ใช่ใช่
เออ
อย่างนั้นคนก็ไม่ค่อยอยากจะดูแต่มันดูแล้วสนุก
เออ
ได้ความรู้ไปด้วย
ได้ความรู้ไปด้วย
เล่นละครมา แล้วก็จากผู้ประกาศเข้ารายการก็พี่ได้อ่านข่าวไหม
อยู่พักหนึ่งค่ะ
อ๋อแล้วก็มาเป็นนางเอก
อ่านอยู่พัก นางเอกก่อน
นางเอกอ๋อนางเอกก่อนอีกเหรอฮะ
คือประกาศแจ้งรายการเสร็จแล้วก็มาเล่นละคร
อ๋อ
นะคะมาเล่นละครเสร็จแล้วก็มาเป็นพิธีกร
เออ อืม
แล้วก็มาพากย์หนัง
อื
ค่ะ
ม
แต่งานที่ยืนยาวมากสุดคืองานที่ใช้เสียง
งานที่ใช้เสียงคืองานพากย์หนังปัจจุบันนี้ก็ยังพากย์อยู่ค่ะ
จนถึงทุกวันนี้ก็ยังทำอยู่ด้วยนะ
เออวันนี้พี่มาพากย์ไหมเนี่ยวันนี้
ใช่ค่ะ
มาพากย์ด้วย
มาพากย์ด้วย
มาออกรายการแล้วมาพากย์ด้วยมาทำงานด้วยนะ
ถูก
ฮะ
ค่ะ
2 in 1
โอ้โหเนี่ยยังถือว่านี่เป็นลูกหม้อแล้วก็ยังทำงานอยู่จริงๆสุดยอดเลยฮะสุดยอดมากๆ
เป็นตำนานที่ยังมีลมหายใจ
ค่ะ
เจอกันตอนที่อสมท ครบรอบ
100 ปี
ปีหน้าอีกที100 ปีเลย
100 ปี
100 ปีขอบคุณมากพี่นิดครับ
ขอบคุณพี่นิดครับขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณมาก
ครับสวัสดีครับ
มากครับคุณศันสนีย์ครับขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แล้วเราลาคุณผู้ชมไปพร้อมกันเลยนะครับพรุ่งนี้
นี่นะฮะ
6:30 เหมือนเดิมคุณจอมขวัญมาแน่นอนเจอกันครับสวัสดีครับ
เหมือนเดิม ครับสวัสดีครับ
เช้าข่าวข้นคนข่าวเช้า